ถ้ามาเที่ยวโตเกียวระยะสั้นๆ ใช้ตั๋ว Tokyo Subway เลยสะดวกมาก แบบเหมาเที่ยว หนึ่ง วัน สอง วัน สาม วัน มีทั้งแบบผู้ใหญ่แบบเด็ก เด็กก็ถูกหน่อยหน้าตาแบบนี้ ใช้กับรถไฟโตเกียวเมโทรโทเอซับเวย์สถานีกลมๆแบบนี้ได้ทุกสถานีไม่จำกัดเที่ยว แต่ถ้าซื้อออนไลน์ได้ คิว อาร์ มาจะได้ตั๋วขาวดำแบบนี้แทนไม่ต้องอิดนะจ๊ะ เวลาจะเริ่มนับตั้งแต่วินาทีแรกที่เราออกตั๋วนะครับ ทีนี้จะออกตั๋วที่ไหนได้ยังไงตามมามุงเร็ว ตามตู้ขายตั๋วจะมีป้ายแดงๆแบบนี้แปะอยู่นางกลัวไม่เห็นแผ่นเท่าฝาบ้านเลย บอกก่อนว่าตั๋วนี้ไม่ได้ออกได้ทุกตู้นะ จะออกได้เฉพาะสถานีหลักๆเท่านั้น ถ้าไม่เจอป้ายแดงให้สังเกตที่โลโก้นี้ เจอแล้วก็แตะเลย เอาตั๋ว คิว อาร์ มาสแกนตรงนี้ มากี่คนสแกนทีละคน รับตั๋วจบ มุ่งสู่อิสรภาพ